วันนี้ก็เหมือนเดิมเลย เราอยู่ในโซน Trading Plaza เพื่อตามหา unit ใหม่ Orange Tyrant ถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ต้องขออภัย แต่วันนี้ไม่ต้องสนใจให้ทุกคน คือพยายามหาแลกอยู่นะ โดยใช้โดรนกับ Godly อีกหนึ่งตัว แต่มันยังไม่สามารถที่จะแลกกับใครได้เลยถึงแม้ว่ามันจะมีออกมาเยอะ และก็เป็นตัวเติมที่ออกง่ายซะด้วย หาแลกไปด้วยแล้วก็เปิด board trade ไปด้วย เผื่อว่าจะมีตัวอะไรคุ้มๆอ่ะทุกคนเอ้ย เจ้านี้ ทุกคนไม่ต้องคิดแล้วแลก ได้ ทุกคน เจ้านี้ ไม่เอาดีกว่านะ ตะกี้นี่ที่ผมรีบแลกไม่ใช่อะไรนะ เห็นปะ ได้ cosmic มังกรมาหนึ่งตัว แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ย ก็เป็นเคาน์เตอร์นะทุกคนแต่ว่าเราได้ counter snipe มาแทนเราเสีย counter master <laughs> counter master ที่ผมอุตส่าห์สุ่มมา แลกได้เคาน์เตอร์หนึ่งบวกกับมังกร cosmic อีกหนึ่งอะครับ เป็นคุณคุณจะรีบแลกไหมล่ะ ผมจะรอช้าทำไมครับ ผมก็เลยแลกมาอะละตอนนี้สิ่งที่เราจะตามหาต่อไปก็คือ เจ้านี่ Orange Tyrant นะครับ ถ้ามึงอ่านชื่อยากเหลือเกิน ทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าผมคุ้มแล้วแหละ ผมต้องออกจาก Trading Plaza ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวผมจะทำอะไรพิเรนพิสดารนะครับ หาแลกไปทั่ว สุดท้ายไม่มีคำไหนที่จะบรรยายได้นอกจากการเติม และเราจะไปเก็บเลเวลที่ด่าน Last Stand เพราะว่ามันน่าจะเก็บเลเวลง่าย มันออกมา 4 ทางอะเนาะ เจ้าไตส้มตัวนี้เนี่ยใช้ตังค์เพื่อ summon ทั้งหมด 2,000 ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะ แต่ DPS ที่เขาให้มาคือ 40,000 หวังว่ามันจะโหดนะทุกคนแล้วก็เราน่าจะพอเก็บเลเวลจากด่านนี้ไปได้เรื่อยๆ แถมเก็บเหรียญ Skibidi Coin น่าจะลงประมาณ 2-3 รอบนะครับ น่าจะได้เลเวล 10 เก็บตังค์ได้ 2,000 summon ลงไปเลย เหมือนจะดูดีครับ แต่อย่าเพิ่งดู เพราะตอนนี้ <laughs> เหมือน Skibidi มันจะพรั่งพรูมาหลายทางเหลือเกิน โอ้โห ต้องวางให้ครบก่อนทุกคน เจ้านี่ก็คือจะมี skill passive ติดตัวเป็นการ burn นะทุกคน ทุกการโจมตีของเขาจะเป็นการเผาไหม้หมดเลยนะ แต่เป็นการโจมตีแบบเดี่ยวว่ะ ผมนึกว่ามันจะโจมตีแบบ AOE ทุกคนแต่ไม่ มันโจมตีโดยการเผาเฮ้ย แต่มันเท่าที่สังเกตดูแต่ละครั้งเนี่ยคือมันไม่ได้เผาแต่ทีละตัวนะทุกคน คือมันเผาแบบเป็นแถวตรงเลยนะ เท่าที่เล่นมาครับ มันไม่สามารถแบกผมในด่านนี้ได้ ไม่เหมือนกับเจ้า Clone Man ครับที่เราเอามาเพียงแค่ตัวเดียวเราก็ชนะได้นะหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะ buff ก็เป็นไปได้นะทุกคน เพราะว่า Clone Man เนี่ยผมเอามามันเป็น buff assassin แล้ว DPS เนี่ย 60,000นะเดี๋ยวผมลองเอาไปสุ่มดูถ้าเป็น buff assassin เนี่ยมันจะโหดขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้เราต้องชนะก่อน แล้วผมก็มีไอเดียคิดแปลกๆนะครับ ถ้าเราเอาชนะบอสด้วยเจ้า ไตส้มเนี่ย เราน่าจะเก็บเลเวลได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ จะว่าแล้วนี่ผมก็ไม่รอแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> คือจะเผาไหม้บอสให้ได้ทุกคน คือเลือดมันก็ไหลเยอะอยู่พอสมควรครับ แต่ที่สำคัญคือเกราะเนี่ยมันเด้งมาอย่างรวดเร็วนะ ถ้าเรา อุ้ย อยู่ดีๆผมก็แตกลืมไปเลยว่าเคยมีคาบมันจะ summon ออกมา ไม่เป็นไร ทุกคน เราไม่สามารถเผาไหม้บอสในด่านนี้ได้แต่ถ้าหากเรามาเล่นในด่านที่มันง่ายกว่าเดิมอะทุกคน ใช่และเลือดมันก็ยุบแบบรัวๆครับเพราะว่าผมใช้เคาน์เตอร์เผาเกาะไปจนหมดแล้วครับผมใช้ skill แค่เคาน์เตอร์ตัวเดียวนะเพราะว่าอยากจะเห็นมัน burn โอ้ แต่ไม่ครับเรายังไม่เห็นแบบจริงจังถ้าเราแบบใช้เฉพาะเจ้าไตส้มเนี่ยเราจะชนะได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เราก็ต้องทดลองกันต่อไปครับแต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำ buff ให้กับเจ้าออเรนไตก่อนนะฮะ ไม่ต้องคิดเยอะครับว่าผมหวัง buff อะไรผมหวัง buff assassin อย่างเดียวครับทุกคน snipe เนี่ยไม่ต้องการเพราะว่าอยากจะรู้ว่า damage ถึงขีดสุดเนี่ยเท่าไหร่แถม skill ที่กำลังจะได้มาเนี่ยคือ มันจะคูณ10ของ DPS ของเรานะครับทุกคนก็คือเรากดใช้ skill level 10เนี่ยมันก็จะระเบิดแล้วมันบอกว่าจะมีเสาหินเที่ยงขึ้นมาโป้ง เหมือนกับการกางอาณาเขตนะผมอยากเห็นเต็มทีแล้วตอนนี้ผมมีสิทธิ์นะทุกคน ผมมีสิทธิ์ ได้ assassin ทุกคนครับเป็นอย่างนี้แล้วสุ่มไปไม่กี่เจอมาเอง เรียบร้อยครับ จาก DPS 40,000 ตอนนี้ก็จะกลายเป็น 60,000 นะครับและนี่คือไอเดียใหม่ความคิดพิสดารของผมนะครับผมเอาตัวเผามาอีกหนึ่งตัวก็คือ Cosmic Dew ที่ผมเพิ่งแลกมาได้เมื่อกี้ก็คือ skill เนี่ยมันมีการ burn ใช่ป่ะแล้วเราก็ยังใช้ skill ultimate ของเขาได้ในเลเวล10ด้วยคือดิวของไม่ใช่มังกรเก่าของผมมันไม่สามารถใช้ได้เพราะอะไรเพราะว่าผมขี้เกียจเก็บเลเวลมันเก็บยากมากและตอนนี้ตัวแบบเผาของเราก็มี2ตัวแล้วนะทุกคนเป็น ไตส้มแล้วก็มังกรดูซิว่าเราจะเผามันตายหรือเปล่าตุเย่หรือเปล่าเนี่ยบอกเลยว่าพวกแกนี่ตกนรกทั้งเป็นเนี่ยจะพวก toilet ถึงจะพูดขู่มันไปก็เท่านั้นครับแต่ยังไงแล้วมันก็มีตัวรอดไปข้างหลังครับที่ผมไม่สามารถเคลียร์ได้แต่ที่สำคัญคือมันรอด skill ของเคาน์เตอร์ไททันไปได้ไงผมกดใช้ skill นะเมื่อกี้แต่มันไม่ยอมตี แพ้ยังไงซะเราก็ไม่ยอมแพ้ครับทุกคนผมเก็บ skill มาให้ทุกคนได้เห็นและชมนะฮะผมลองกดใช้ไปเนี่ยมันจะแบบเป็นการทำ damage ปุ้ง แบบมีเสาพุ่งขึ้นมานะผมไม่รู้ทุกคนจะเห็นชัดแบบผมเห็นหรือเปล่าเพราะว่าตอนผมเล่นเนี่ยทำไมมันดูสวยงามอลังการตะการตาซะเหลือเกิน skill มันก็พอใช้ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะลบบอสออกจาก map นี้ได้หรือเปล่าเห็นไหมนี่ skill มันจะแบบมีการปลดปล่อยเสาอาณาเขตเสาขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้ มันติดเผาไหม้คูณ10อะบอกเลย ถือว่าเกือบโหดนะแต่ไม่โหด <laughs> เหมือนมันจะโหดนะครับ แต่ว่ามันมีตัวหลุดออกไปข้างหลังผมต้องใช้ ถ้าไม่ใช้เจ้าเคาน์เตอร์มันนี่คือ จบอะตัวเย่แล้วบอสมาแล้วทุกคน หวังว่าเราจะ ตบมันตายได้อะ มา ออกมาสิเพื่อน เดี๋ยวฉันจะตีแกให้ตายตรงนี้เดี๋ยวบอกเพื่อนเอ้ยมาแล้วทุกคนครับ และนี่คือ skill pure ๆของOrange ไตนะครับ แล้วเหมือนเท่าที่ผมสังเกตดูนะ มันจะโดนตีไม่ติด stun ด้วยนะครับ คือมีรูปดาวขึ้นก็จริง แต่เราสามารถกดใช้ skill แล้วตัวของเราก็ยังสร้างสถานะ damage ได้เหมือนเดิมนะ ถือว่าเหมือนจะดีแหละ แต่ว่า damage มันให้มา อย่างที่คุณเหมียวทองบอกมันเหมือนกักไปนิดนึงนะฮะทุกคน โอ้ จะแบบจะเต็มที่ก็ไม่เต็มที่ สงสัยจะรอล่างอัปเกรดมาอีกแล้วมั้ง มาเป็นแบบ cosmic นะ มา โอ้โห แล้วเกาะมันก็เด้งมาเหลือเกิน คือบอกเลยถ้าไม่เจอเคาน์เตอร์ละลายเกาะนี่ยากอะ ยาก คือถ้าไม่มีเกาะเนี่ยเราอาจจะ burn ตายนะ แต่เนี่ยคือมันเดินเลยระยะแล้ว เราไม่สามารถกางอาณาเขตทิ่มตูดด้วยหินไม่ได้ หมดละ skill หมดแล้ว เดี๋ยวรอมันเดินไปอีกนิดนึง แล้วเราก็ค่อยใช้ skill ใส่มันนะฮะ แล้วตอนนี้มันก็เข้าในระยะของเราสักทีนะฮะ บอกเลยว่า กางอาณาเขตเสาหินเที่ยง บูไฟเหมือนจะไหม้ครับ แต่ถ้าแบบเป็นพวก Skibidi พวกลูกกระจอกมานะครับ มันจะติดไฟแบบบุ้งเป็นแถวเลยนะ บอกเลยว่าตาย ตัวไหนเลือดน้อยๆ ทีเดียวหายนะครับ พวกล็อกกงล็อกเก็ตเนี่ยผมไปลองมาแล้ว ถือว่าโหดอยู่พอสมควร skill แต่ว่ามันเอาบอสไม่ลงนะครับ บอสเลือดยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยดู กลางอาณาเขต แล้วเนี่ยเห็นปะ มันสับผมปงเปงชงเชงนะครับ แต่ว่าเราไม่ติด skill แบบสถานะติดมึนเลยเห็นไหม มีดาวขึ้นก็จริง แต่ว่าเรายังสามารถตบมันได้แบบสบายๆนะ บอกเลยบอสแกแบบผิดที่ผิดทางแล้ว skill กลางอาณาเขตเสาเที่ยง เหมือนจะยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้มันไหม้ครับทุกคน มันไหม้เนี่ยมันไหม้ยังไงก็ไม่ตายสักที ผมว่าไม่น่าไหวปะ เอาจริงๆถ้าใช้เจ้าพวกเนี้ยคือไม่ไหวมันนานมากเลยใช้เวลานานนั่นแหละก็ตามที่ทุกคนคิดเลย มันรอดมาถึงข้างหลังนะครับ สุดท้ายต้องให้ control ไม่ใช่ control ดิ ผมชอบอ่านชื่อสับสนจริงๆ เจ้าอะไรเนี่ยเคาน์เตอร์ท่านเนี่ยจัดการ ถ้าคุณจะซื้อเจ้านี่นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการใช้งานไม่แบบพูดถึงรูปลักษณ์นะ เก็บตังค์อีกนิดนึงเติม part เอาดีกว่านะ แล้วก็เอาเจ้าเคาน์เตอร์ไททันมาเล่นนี่คือ ผมว่าเล่นได้ยาวเคาน์เตอร์ไททันเอาจริงๆอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ใครชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ผมว่า skill มันนึกว่ามันจะโหดกว่านี้นะครับ เห็นมันบอกว่าเรียกแบบเสาหิน ออกมา สร้าง damage คูณ 10 นึกว่ามันจะโหด ออกมา